ทุกคนครับ
เราทำอะไรที่ทางโค้งเนี่ยนะ
นี่คือทางโค้งสามแพร่งครับทุกคน
มาทำอะไรน่ากลัวนะ
พี่ช้าเห็นปะ เห็นปะเนี่ย นี่แยกใช่ปะ ทางโค้งเนาะเนี่ย
แย่
นี่นั้นมันเป็นซอยเข้าไปใช่ปะพี่ช้าเห็นปะ
อ่า
เนี่ย ถือว่าน่ากลัวมาก ตอนนี้ทุกคนเรามีภารกิจเขา
อ่า ไปกินพิซซ่า
บอกว่า ทางโค้งเนี่ย มีผู้เสียชีวิตประมาณ8 ถึง 10 ศพเลยอ่ะ
88 ศพ
เยอะมากอ่ะ และเขาถึง หา
หาอะไร
ของมาเพื่อที่จะเอามาวางเพื่อที่จะ เหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ มาร่วมบูชายัญน่ะ
ใช่ <laughs> บูชายันเลยเหรอ เดี๋ยวประเทศไทยมีบูชายันด้วย
มีเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า
เขาเรียกว่าบวงสรวงเปล่า
ใช่บวงสรวงนี่พี่ชาบดู
<laughs> อ๋อ
นี่ เขาเรียกอะไรนะ ตู้ทิ้งบูชายัญกลางสามแพร่ง
โทษทิ้งบูชายัน
ใช่เพื่อให้วิญญาณน่ะ ได้เข้ามาเล่นแต่คราวนี้เนี่ยเราจะดูว่าถ้าเป็นตู้ที่ให้วิญญาณเล่นเนี่ย เขาจะปล่อยของไหม
อ๋อต้องไปแบบวิญญาณนะ
ไป
แบบวิญญาณลอย
คุณนี่เอาตลกอยู่เรื่อยนะ ไป นี่ทุกคน นี่พี่ชาบเพิ่งดูพี่ชาบเพิ่งดูพี่ชาบดูนี่เห็นไหม
อืมโอ้ยขลังมาก
ฮะ ผมบอกคุณแล้ว
ดูขลังมาก
นี่แหละ เอาคุณลองเล่นดู
โอ้
ถ้าคุณเล่นได้วิญญาณก็เล่นได้
วิญญาณก็จะได้ไปผุดไปเกิดใช่ไหมถ้าเล่นได้ อ๋อ
อ่ะบอกเลยแบงค์ร้อยเลยใจเราต้องนิ่งดิ
เปล่าแบงค์20ไม่มี
บวงสรวงก่อนพี่ครับหยิบมา
ฮะ เฮ้ยอย่าไปเล่นอย่างนั้น
อะไร
อย่าไปเล่นอย่างนั้น
ไม่เราบวงสรวงที่หน้าตู้ก่อน
กลัว
ไม่เอา
มันน่ากลัว
ไม่ได้เราต้องไหว้เราไม่ได้ไปซื้อไง
ฮะ
หยิบมา
หยิบมาทำไม
นั่นแหละผมไม่กล้าหยิบไงผมให้คุณหยิบไงเอาบวงสรวงนี่บวงสรวงก่อน
โอ้
เอาละครับทุกคนนี่แหละ นี่ตู้นี้ดูดเงินเลยไหม เอาเลยฮะเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
ดูดไวมากอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้
30วิ
ขาออกมาเลย
ขาออกเลยทุกคน เอาละครับทุกคน เฮ้ย มันเขย่าเองอะพี่ชาร์ป
ใช่
ทำไมอะ
ดูดิ เขย่าอย่างนี้เลย เขย่าแรงมากเลยนะ
ไหนลองดูดิเขย่าไง เขย่าไงเมื่อกี้
ไปแล้วเวลาหมด
นี่เกี่ยวคีบวิญญาณของตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่ น่ากลัวมาก
นี่หนึ่งจังหวะหรือสองจังหวะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ ตอนนี้เราก็มีพี่เขาก็ มาเล่นเหมือนกันนะ อุ้ยพี่ชาร์ปดูขาหมุนเองนี่
โอ้โห
เห็นไหม
ขยับนิดเดียวแบบ
เดี๋ยวไม่ครับ
อะไร
นี่ คุณเป็นคนหมุนขาเอง
<laughs> อ๋อเหรอ
คุณตลกอะ
เปล่า ก็บอกว่าให้ทำ น่ากลัวไง
<laughs> คุณตลกนะ ตู้นี้กี่จังหวะ
สอง
2 จังหวะ
ได้ แต่ตัวเล่นนี่
ตัวเล่นไม่มีแล้วว่ะ มีวิชั่นได้ไหม ตอนนี้พี่ชาร์ปกำลังประสบปัญหานะ เอาละครับ ไม่มีตัวเล่นเหรอ
ไม่มีตัวเล่น
เพราะอะไรอ่ะ
ต้องเขี่ย
ละเกะละกะ
มีคนเล่นไปหมดแล้วเหรอพี่ชาร์ป ตอนนี้ครับ
เขี่ยออกมาจากมุมเลย
พี่ชาร์ปดิ้นรนเลยอ่ะ เอาละครับ
ติด
เราสามารถจะเอาตัวไหนไปเล่นได้มั่งวะพี่ชาร์ป
ติดไปหมดเลย ยังไม่รู้เลยนะ
แต่ตู้ทิ้งเนี่ย คือ
ถ่ายผมด้วยได้ป่ะผมสปอนเซอร์100
หลังคาหลังเคอเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ทุกคนมันอยู่ที่ข้างทางจริงๆนะพี่ชาร์ป ใช่ไหม คือหลังคายังไม่มีอ่ะเราเขี่ยออกมาเล่นได้ไหม
ฮะ
เราเขี่ยมาเล่นได้ไหม
นั่นแหละพยายามอยู่แต่เกียร์ไม่มา
อันนี้จะตัดต่อออกเมื่อไหร่
อีกวันสองวันครับ
อ๋อ เอามีเสียงผมด้วย
<laughs> ได้ครับ เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่ขึ้นเลยว่ะ ยังไงพี่ชาบ
หาตัวลอยจริง
มันต้องเริ่มถ่าย
โอ้ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าตู้ดักวิญญาณ
ๆใช่ของแท้เลย
ไปไม่เป็นเลยทุกคน
เหมือนก็มีสายยางเขามากันไว้
อ๋อ
ในก็ไม่สุดนอกก็ไม่สุด
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไหม เฮ้ยเขี่ยมาเว้ย
เคลียร์ได้ทิ้ง
เคลียร์เคลียร์
เอาเว้ย ทุกคนถือว่าตอนนี้ พี่เช้านี่คือดิ้นรนมากนะ เพื่อจะเอาตู้เนี่ย
โอ้โห ขาสายมากอะ
เออ
แสดงว่าตัวนี้ขลังมาก
ขังจริง เฮ้ย
ได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
จัดแน่จัดเอง
อ๋อ แต่ขานี่คือออกมาเองเลยนะ
ใช่
บังคับเลยนะทุกคน
ไม่ขี้หัวจะมาไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้ คุณคิดว่าที่นี่เขาเป็นยังไงอะ
อาจจะเฮี้ยนก็ได้อาจจะคีบหัวมาก็ได้เหลี่ยมธรรมดาอาจจะใช้ไม่ได้
ฮะ พูดเป็นเล่นนะ
นะทุกคนนะ
เอ้ย โอ้โหขี้ผัวเลยเหรอ ดู นี่ไงเป็นไงล่ะ
ฮะเหมือนกัน
<laughs> เอาแล้วครับทุกคน เวลานี่ประมาณ30 วินะ
ใช่
นี่บวงชาบูชาก็แล้วบวงสรวงก็แล้วนะยังไม่มาอีก
ไม่มา
ทางเดียวต้องรื้อทิ้ง
สู้ๆพี่เอิร์ธ
โอ้โห
จังหวัดสองไม่เห็นมีเลย
มีไหมพี่ชาร์ป2 บาท 2
เหมือนจะไม่มี กดไม่มีงึบเลย
ไม่งับเลย
แล้วตอนนี้ ไม่มีเหรอตอนนี้มีไหม
ตอนนี้หมดแล้ว
ลองปล่อยนิดนึงแล้วงับสิมันไม่งับเลย
เอา
อยากรู้จังหวะสองหรือเปล่า
อ๋ออยากรู้จังหวะสองหรือเปล่าเอานี่ครับเผื่อคนที่ไม่รู้เนาะได้มาเล่นตู้ให้วิญญาณสะกดวิญญาณเลยได้ให้
อยู่ดีมันก็งับเอง
เขารู้
ลองดู
<laughs>
กดจังหวะสองนะ
อ่ะ ไม่เลย
ไม่มี
โอเคตู้นี้ไม่ได้จังหวะสองแต่ตุ๊กตาจะมาเอา
เออนั่งที่เดิมเนี่ยจัดให้เหมือนเดิมเลย
อ่ะโอเคดังนั้นเนี่ย
เออ
วันนี้ภารกิจเรา เฟลนะ
เร็ว
ตู้นี้พี่ได้กี่ตัวครับ
ได้จากตู้นี้เหรอ
ครับ
หลายๆวัน
หมายถึงวันนี้ได้ยังครับ
ได้เยอะเต็มเลย
นี่ โอ้ นี่ ทุกคนดู เห็นไหมพี่เขาโอ้
นี่
นี่วิชั่นเห็นไหม
เขากดมาเต็มเลย
โอ้เนี่ย
เอาหมดตู้เลย
นี่หมดไปเท่าไหร่ครับพี่
ยังไม่ถึงพัน
โอ้ พี่เอาไปทำอะไรครับ
ไม่อยากคีบเฉยๆไม่ได้เอาไปทำอะไร
อ๋อ ความสนุกของการคีบใช่ไหม
ทำมันอยู่ที่คีบ
มันแค่นั้นเองเราก็เหมือนพวกเราอะเอาไปแจกเด็ก
ได้
พี่ก็เอาไปนะเจอลูกๆหลานๆ
เอาไปท้าทายเด็ก บอกว่าอยากเล่นไหมพามาเล่น
นี่
<laughs> จะออกตังค์ให้ด้วย
เป็นไงพี่ชาร์ปดู เยอะมากอ่ะ นี่แหละถึงว่าสิพอเรามาแล้วเป็นไง
<laughs> ไม่มีที่
ไม่มีให้เล่นเลย
ไม่ผมก็เกี่ยวมาจากมุมเหมือนกัน
ใช่ต้องเกี่ยวมาจากมุมไงพี่ชาร์ป
ใช่ ก็เมื่อกี้ไงเกี่ยวมาแล้วเนี่ยกลับไปที่เดิมแล้ว
กลับไปแล้ว
บางทีตัวนี้ก็อยู่ตะกี้อยู่ตรงนู้นน่ะจับได้ปุ๊บ ปล่อยเด้งมานี่เลย
ก็ถือว่าตู้นี้เล่นได้นะ
เล่นได้
ได้
เพราะพี่เขาเล่นให้ดูแล้วอันนี้ตู้เดียวเหรอพี่
ตู้เดียวครับ
ตู้นี้ตู้เดียวเองเหรอ
ครับผม
โอ้แล้วมันมีตู้
ตู้อื่นอยู่ตรงนู้นผมก็ไปเก็บบ้านแล้ว
อ๋อไกลไหมพี่จากแถวนี้เยอะ
อยู่ปั๊มเอสโซเลี้ยวไปทางขวา
อ๋อแถวนี้มีตู้เยอะ
ยังมีอีกตู้หนึ่งอยู่ซอยบำเพ็ญกุศล
อ๋อ แสดงว่ามีหลายหลายตู้
ใช่จะเรียกตำรวจมาจับหมด
อ๋อโอ้เราอย่าไปเรียกเลยเพราะเราก็ยังไม่มีที่จะเล่นเหมือนกัน
ใช่นี่แล้วก็โอ้โหดูสิ
ฮะ
ดูตัวสถานที่ที่นี่ที่เขาเล่นสิ
มีอยู่3ตู้เองแถวเนี้ย
เป็นสามแพร่งเลยนะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
โหเป็นตู้คีบสามแพร่งแล้วก็ ตรงนี้ก็ดึกมากกันนะ
ดึกมากด้วย
นี่พี่เขาก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ
นี่เวลา ตีหนึ่งนะ
เรานี่ก็เซียนหาเล่นจนได้นะ
หาเล่นจนได้แล้วก็เล่นไม่ได้ด้วย
เราก็เล่นไม่ได้ด้วย
เพราะเขาเล่นไปหมดแล้ว
<laughs> นี่แหละนี่พี่เขาก็เก็บละ
8 9 10
นี่
11 12โหลนึงพอดี
โหลนึง
โหลนึงโอ้โห
อ่ะพี่ชาร์ปการันตีเล่นได้
เล่นได้
แต่เราไม่มีตัวเล่นนั่นเอง
ใช่ เราไม่มีตัวเล่นกันนั่นเอง
<laughs> โอเคงั้น
พี่น้องมากับแฟนไม่มีตัวที่ชอบเลย
อ่ะโอเคงั้นเราไปก่อนเนาะ
ใช่ไปก่อน
อ่ะ
นะกลัวมากต้องรีบไปก่อน
โอเคไปครับ
ให้คืนนะเนี่ย
ไม่ต้อง
ฮะ
คุณ
ไม่เดี๋ยวคนอื่นเขาเล่นเลย
ไม่คุณแกวาง นั่นแหละตุ๊กตาจะได้ไม่ออก <laughs> ก็กราบไปจ้ะเนี่ย
อยู่นานๆนะ
<laughs> อยู่นานๆนะ